อ่าทีนี้ก็มาดู นะครับต่อไป นทิโยนะครับอันว่าแม่น้ำทั้งหลายตัวนี้ก็พอโยพระรัสอีเป็น อีนะครับอ่าทีนี้มาดู ประเด็นต่อไปครับ เอถะ เจวัง สิชฌนตานัง นชฺโชอาทีนัง วุตฺติยัง อานตคหานาทินา นิปผาทนัง อตฺรช-สุคตาทีนํวิยะ นิปผาทนูปายันตระ ทัสสนัตถันติทัตพังนะเจวังตัวเป็น เจวังครับจะเอวังนะครับจะเอวังนะ อ่าหลังนชฺโชอาทีนังให้ใส่ประโยคานังเข้ามาครับนะ อ่าต่อไปอตฺรช-สุคตาทีนังหลังสุคตาทีนังใส่ อ่าตัวนี้ก็ประโยคานังเหมือนกันครับนะ ประโยคานังแล้วก็ใส่ประธานเข้ามาเป็นนิพพาทนังเข้ามาต่อท้ายนิพพาทนังเขียนตามนี้นะครับนะ หลังอตฺรช-สุคตาทีนังใส่ประโยคานังนิพพาทนังเข้ามานะครับ แปลว่าการให้สำเร็จตัวรูปครับตัวอย่างของทหารอ่าหลังสุกตานังยกอะไร ประโยคานัง อ่าประโยคานังนิพพาทนังนะต่อไปนิพพาทโนปายันตระ ทัศนถันติตรุเป็น นิพพาทนะนะครับแปลว่าให้สำเร็จอุปายะแปลอุบายหรือปวิธีนะครับอันตระแปลว่า อันตระแปลว่าอื่นทัศนะนี่แปลว่า แสดง ตัวอย่างนะครับนะอัตถังนะครับ อ่าทัตพังภูมิภาคใส่โสตุเชนะเข้ามานะครับนะกตา ใส่ข้างหน้าอันตรชะข้างนอกห้องนะครับนะ อ่าแปลนะครับ นี่ไงครับตั้งแต่อันตรชะเนี่ย อ๋อนั้นก็ถือว่าน้องเรียนเก่งแล้วไง อืม เขาก็เลยไม่ต้องใส่ให้ครับ รู้ไหมว่า ประโยคสี่เป็นต้นไปเนี่ย เขาเอาพวกนี้ออกหมดใช่ไหม อ่า ไม่มีนะครับเครื่องหมายคำพูดเนี่ย ไม่โดนครับเขารู้ว่าเก่งแล้ว อ่ะแปลนะ จะสำหรับ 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 เอธาสุตเต ในสูตรนี้ เอธาสุตเตในสูตรนี้ นิพพาทนังอันว่าการให้สำเร็จ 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 เราคล่องอยู่ครับนะ นชฺโชอาทีนํปโยคานัง แห่งอุทาหรณ์ทั้งหลายมีนชฺโชเป็นต้น นชฺโชอาทีนังปโยคานังแห่งอุทาหรณ์ทั้งหลาย มีนชฺโชเป็นต้น แห่งอุทาหรณ์ทั้งหลายมีนชฺโชเป็นต้น แห่งอุทาหรณ์ทั้งหลายมีนชฺโชเป็นต้นสิชฌันตานังอันสำเร็จอยู่ สิชฌันตานังอันสำเร็จอยู่ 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 เอวังอย่างนี้ เอวังอย่างนี้ เอวังอย่างนี้อานัตตคานาทินาด้วยอานัตตศัพท์เป็นต้น อานัตตคานาทินา ด้วยอานัตตศัพท์เป็นต้น ด้วยอานัตตศัพท์เป็นต้น อานัตตคานาทินาด้วยอานัตตศัพท์เป็นต้น วุติยังในกัจจายนะวุติ กัจ วุติยังในกัจจายนะวุติ หรือในวุติของคัมภีร์กัจจายนะนะครับนะ วุติยังในกัจจายนะวุติ ถ้าไม่ใส่เข้ามาก็จะไม่ทราบว่าวุติของวุติคัมภีร์ไหน ทีนี้แปลอธิบายนิดหนึ่งครับเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น คัมภีร์ก็มีครับสันนิติก็มีโมคคัลลานะก็มีครับ นะ ถ้าคัมภีร์ไวยากรณ์ใหญ่ที่มีสูตรต้องมีวุติทุกคัมภีร์เลยครับ ต่อไปโสตุชเนนะอันนักศึกษา โสตุชเนนะอันนักศึกษา โสตุชเนนะอันนักศึกษา ทัตพังพึงทราบ ทัตพังพึงทราบ อิติวา นิพผาทนูปายันตระทัศนถัง นิพผาทนูปายันตระทัศนถัง เอาบทเดียวกันในสมาธินะ นิพผาทนูปายันตระทัศนถัง นิพผาทนูปายันตระทัศนถัง เพื่อแสดงซึ่งวิธีการให้สำเร็จรูปอย่างอื่น เพื่อแสดงซึ่งวิธีการให้สำเร็จรูปอย่างอื่น เพื่อออกมาจากตะถังแปลงศัพท์เป็นตะถังการ ยุปัจจัยแสดงตรงทัศะนะครับ ซึ่งก็นะครับเป็นสมาสนะครับเพื่อการแสดงซึ่ง วิธีนะครับเอามาจากอุปายะครับ เพื่อการแสดงซึ่งวิธี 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 เพื่อแสดง เพื่ออะไรเพื่อการแสดงซึ่งวิธี การให้สำเร็จรูปอย่างอื่น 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 อารูปตัวนี้แปล อธิบายเพิ่งมานิดอย่างเดียวครับที่เหลือก็มีหมดเลย อ่าต่อไป นิพพาทนังวิยะราวกะอันว่าการให้สำเร็จ รูปนะครับ นิพพาทนังวิยะราวการว่าการให้สำเร็จรูป นิพพาทนังวิยะราวการว่าการให้สำเร็จรูป อตฺรช-สุคตาทีนํปโยคานัง อตฺรช-สุคตาทีนํปโยคานังแห่งอุทาหรณ์ทั้งหลายมีอตฺรชะและสุคตะเป็นต้น แห่งอุทาหรณ์ทั้งหลายมีอตฺรชะและ สุคตะเป็นต้น จะเจอก็ได้ไม่เจอก็ได้แล้วแต่ครับ อ่านนิมนต์ท่านดูนิดนึงครับข้อความตรงนี้ ข้อความบาลีตรงนี้ตั้งแต่เอถเจวังสิชันตานัง นัชโช อาทินังวุติยังนะครับเป็นต้นนะครับตรงนี้ ท่านต้องการจะบอกวิธีการทำรูปของคำว่านัชโช นัชโช นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นกัจจยนะ นะครับท่านบอกว่าให้แปลง ทีกับโยเป็นชะโชเลยครับ ด้วยอานัตตศัพท์นะครับภาวนิเทศในสูตรมามาตุราทินมานัตมิการเร นะครับตัวนี้ทำตัวรูปแบบกัจจนะเนี่ยนะเป็นทันทำรูปแบบเบาเรียกละหุกะ แต่ว่ารูปสิมาแสดงนะครับขั้นตอนที่ยาวขึ้นนะครับท่านลองเทียบดูครับ เนี่ยรูปที่แปลงเลยครับโยเป็นโอแปลงอีเป็นยะแล้วแปลงทยะเป็นชะซ้อนชะอย่างนี้ก็เรียกว่าคลุกะละเอียดกว่าครับชัดเจนกว่า นะอย่างกัจจนะนะครับท่านใช้แปลง ทีท้ายศัพท์กับโยเป็นชะโชเลยครับ นะตัวนี้ก็ทำแบบเบานะครับขั้นตอนเดียวเสร็จเลยครับแต่ว่ารูปที่มาแสดงท่านบอกว่าต้องการให้รู้วิธีการอย่างอื่นเหมือนกับศัพท์อื่นที่อัตรชะสุขตะก็เหมือนกันสามารถทำได้หลายวิธี นะครับ ท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยวุติยังในกัจจนวุตินะครับทีนี้เรามาดูหลักฐานจริงๆว่าท่านกล่าวไว้จริงไหมนะครับ นะ อ่านิมนต์ท่านดูนะครับ หน้ายี่สิบเก้านะครับสูตรที่เก้าสิบแปดก่อนครับสูตรมาตุราทินมานัตติมิกเรสูตรนี้เรายังเรียนไม่ถึงอีกนิดเดียวครับนะสูตรต่อไปนี่เอง นะ
เรียนไปแล้วนะครับหน้ายี่สิบเก้า
สูตรนะครับมาตุราทินมานี่ยังไม่ไม่ได้เรียนนะครับนะ เอกสารชีตที่แจกไปเนี่ยเป็นกาเจนะมูลกระจายเดิมนะนี่เราเรียนคัมภีร์มูลกระจายเดิมนะ นี่ก็เรียกว่ามูลกระจายเดิมที่ว่าโบราณของไทยเรียนครับเรียกมูลกระจาย กำลังเตรียมจัดหาให้ถวายอยู่ครับวันนี้ให้โยมไปดูอีกทีหนึ่งทำไม่ได้ก็จะถ่ายถวายอยู่ครับ ไม่ครับถ่ายเป็นเล่มให้ครับแต่วันนี้ จำเป็นต้องทำนี้ก่อน นะ ชื่อคัมภีร์กัจเจนะพยากรณัง ถ้าโบราณของไทยเขาเรียกว่ามูลกระจายนะครับคัมภีร์มูลกระจายคืออันนี้เลยครับนะคัมภีร์นี้นี่เลยเรียกมูลกระจายนะ
กัจจายนะมันมีตั้งหลายชื่อกัจจายนะอะไรอะไรต่อ
อ่าตัวนี้กัจจนะนั่นคืออธิบายครับอันนี้ถ้าเป็นของเดิมเรียกมูลกระจายคำว่ามูลคือคัมภีร์เดิมเลย ถ้ากัจจนะวรณากัจจนะสาระกัจจนะอะไรต่างเนี่ยสุตตานิเทศเนี่ยเป็นอธิบายทั้งหมดเลยครับ ถ้าของเดิมคัมภีร์เก่าแก่อันเดียวครับเรียกมูลนำหน้า นะ คนไทยก็เลยใช้คำว่ามูละนำหน้าไป ครับ นี่แหละครับเนี่ยกัจจนะพยากรณังนี่นะครับนี่คือมูลกระจายครับ แต่ชื่อเต็มของเดิมมาเป็น กัจจนะพยากรณังแต่คนไทยมาเรียกเป็นมูลกระจายเพราะเป็นคัมภีร์เดิมที่เหลือจะมีชื่อกัจจนะต่อท้ายนะครับตัวข้างหน้าบ้างอะไรบ้างนี่ก็เป็นคำอธิบายทั้งหมดเลยครับ แตกไปเยอะแยะมากมายครับ
อธิบายของปัจจยนะพยากรณ์
นะครับใช่ครับมาอธิบายให้ละเอียดขึ้นบ้างนะครับหรืออธิบายเฉพาะประเด็นบ้างครับ แล้วแต่ว่าท่านไหนที่ต้องการจะทำงานให้คัมภีร์กัจจนะเรียนได้ง่ายขึ้นนะครับหาวิธีการมาเขียนอธิบายให้นะ แต่ละท่านแต่ละท่านก็หาวิธีการเพราะฉะนั้นก็เลยมีคัมภีร์อธิบายเยอะแยะมากมายครับ นะ แต่ที่บอกแล้วครับว่าดีที่สุดแล้วรูปสิทธิครับนะเรียบเรียงใหม่นะครับง่ายที่สุดดีที่สุดแล้วครับนะครับที่เรากำลังเรียนนี่ครับ นะ อันนี้เอามาจากกัจจนะพยากรณังนะคนไทยเรียกว่ามูลกระจายครับนะที่เราเรียนโบราณเมื่อ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วนะครับนะ อาดูสูตร เก้าสิบแปดนะครับมาตุราทินมานัตมีการเรอนุมนครับท่านอนุวุติเลยครับ มาตุลาอิเจวะมาทินังอันโตอานัตตมาปัจเตอีการเรปฏิเยปเรอ่าครับมาตุระอิเจวะมาทินังตัวเป็นมาตุระอิติเอวังอาทินังหลังอาทินังใส่ สัทนังอานัตตมาปัจเตตัวเป็น อานัตตังอาวัจเตอ่าลองแปลดูนะครับอันโตอันว่าที่สุดสัทธานังของศัพท์ทั้งหลายอาทินังเป็นเอวังอย่างมาตุระอิติคือมาตุระอาปัจเตย่อมอานัตตังซึ่งความเป็นแห่งอานะอีกาเรในเพราะอีอักษรปฏิเยอันเป็นปัจจัยปเรอันเป็นเบื้อง อันโตอันว่าที่สุดสัทธานังของศัพท์ทั้ง เป็นต้นเอวังอย่างนี้ อิติคือมาตุละอาปัจเตย่อมถึงอานัตตังซึ่งความเป็น อีกาเรในเพราะอีอักษรปัจเจอันเป็นปัจจัยปเร อาสุดที่ท่านบอกว่าเพราะอีปัจจัยที่เป็นเบื้องหลังแปลงอะที่สุดของมาตุระศัพท์นี่เป็นอานะครับ ตัวอย่างเช่นมาตุลานีครับมาตุลานีมาจากมาตุละมาตุละนี่แปลว่าลุง พอลงอีปัจจัยนะครับอาศัยอีเป็นนิมิตแปลงอะที่สุดของมาตุละเป็นอานะ แล้วทำการแยกรวบรวมไม่รู้เป็นมาตุลานีแปลว่าอะไรครับคู่กับลุง ป้าสิครับนะ มาตุลานีแปลว่าป้าครับนะ
ลุงกับป้า
ครับลุงกับป้าคู่กันลุงกับยาย ตากับยายสิครับนะ
ตากับยาย
อาสูตรนี้จริงๆแล้วนะครับเวลาแต่งสูตรไม่จำเป็นต้องใช้ตตาปัจจัยในภาวะตาทิตมาก็ได้มีแค่อานะมีกาเรก็ได้ครับใช่ไหมครับแสดงว่าตตาปัจจัยในภาวะตาทิตเป็นศัพท์ที่เกินมาเมื่อเกินมานะครับมีนัยยะให้ทราบว่านะครับมีการแปลอย่างอื่นได้ด้วยครับ ทีนี้ท่านดูข้างล่างเลยครับดูข้างล่างเลยตรงอานัตตคเนนะเห็นไหมครับ อ่านนี่มันก็อ่านบาลีเลยอานัตตคหเนนะนะทีเจตัสสะทีสัทธัสสะชะโชชะชาอาเทสโหนติสหวิภัติยาโยนาสะอิเจเตอ่าครับดูนะครับอิเจตัสสะนะครับ โยก สัทธัสสะเข้ามานะครับโยกสัทธัสสะเข้ามาต่อไปอิเจเตสุตรุเป็น เอเตสุโยกวจเนสุเข้ามานะครับอ่า โยนาสะอิเจสุอิเจเตสุโยกวจเนสุเข้ามา อ่ะแปลนะ ชะโชชะชาอาเทสาอันว่าการแปลงเป็นชะโชและชะชาทั้งหลายทีสัทสะแห่งทีศัพท์เอตัสสะสัทสะของศัพท์นี้นาทีติคือนะ โหติย่อมอ่ะ ขอไปสหะกับวิภัตติยาด้วยวิภัตโหนติย่อมมีเอเตสุวัจเนสุในเพราะวิภัตทั้งหลายเหล่านี้โยนาสะอิติคือ นาและสะอานัตตคเนนะด้วยอานัตตศัพท์นะ แสดงว่าด้วยอานัตศัพท์ในสูตรนี้นะครับ ให้แปลงทีกับโยนะครับนากับสะนะครับถ้าโยในแปลงทีกับโยเป็นชะโชส่วน นากับสะแปลงทีกับนาเป็นชะชาแปลงสะกับแปลงทีกับสะเป็นชะชาเหมือนกัน ด้วยอานัตตศัพท์ในสูตรมาตุราทินมานิปิกเรเห็นไหมครับว่านี่ท่านกล่าวไว้ในนะครับกาเจนะจริงๆใช่ไหมครับในคัมภีร์กาเจนะครับนะในวุติของกาเจนะ นะ เพราะฉะนั้นนะครับการทำรูปนัชโชนะครับ ท่านบอกแล้วครับว่าให้แปลงทีกับโยเป็นชะโชแต่ว่าอาจารย์พุทธปิติระเถระท่านก็ไม่ได้เอาวิธีนั้นมายังมีแสดงวิธีเพิ่มเติมมาคือให้แปลงอะไรครับเป็นโยเป็นโอนะครับแล้วแปลงอีเป็นยะเป็นยะเป็นชะซ้อน นะนะครับอีกนี่ท่านบอกเลยนะครับว่าเหตุผลที่ท่านทำนี้เพื่อให้รู้วิธีการรูปอย่างอื่นอีก ก็หมายความว่าทำรูปอย่างเบาก็ได้อย่างหนักก็ได้นะครับถ้าอย่างนี้นะครับเรียกว่าอย่างเบาแม้ขั้นตอนเดียวสำเร็จเลย ถ้าอย่างนี้ก็เรียกเป็นขั้นตอนอย่างหนักนะครับนะหลายขั้นตอนกว่าจะสำเร็จได้แต่เห็นชัดเจนครับ นะ แต่ว่าถูกทั้งสองนะครับไม่ได้ผิดอะไรเพราะฉะนั้นเหตุผลว่าทำไมท่านถึงแสดงวิธีการรูปอย่างนี้อีกนะครับให้ทราบอย่างนี้ นะ ทีนี้ท่านก็เลยอ้างอิงไปถึงศัพท์อื่นอีกสองศัพท์คือ อัตตรชะนะครับอัตตรชะ อัตตรชะศัพท์นี้เราเรียนมาแล้วครับ อ่า เราเรียนมาแล้วนะครับลองกลับไปดูครับว่าอยู่ในสูตรไหนครับอัตตรชะ สูตรสมานาครับนี่มันเปิดกลับไป
อยู่สูตรที่หนึ่งสองแปด หน้า
อ่านิมนต์ครับนะหนึ่งสองแปดนะ อ่าดูนะครับตรงนี้ท่านบอกว่าไงครับอยู่ข้างล่างเลย ท่านบอกว่านาภาวาติเทเสนะสิเทปิอุตระสุเตนะเอกโยคมกตวาปินะโยคะกระนังอัถันตระวิญญาณถังเตนะ อัตตันตะตะการสะระกาโรชาการเรกวจีอัตระโชอัตโชวาอ่าก็ความนี้ก็เหมือนกันท่านบอกว่าจริงๆแล้วสูตรนี้นะครับไปรวมกับสูตรอื่นก็ได้หรือว่าใช้สูตรอื่นในการแปลงก็ได้แต่ว่าทำไมถึงแสดงสูตรนี้มาอีกต่างหากแยกมาท่านบอกว่าอ๋อต้องการให้ทราบอัตอื่นอัตอื่นที่ต้องการให้ทราบคือสามารถแปลงตะของอัตตาศัพท์นี่นะครับเป็นระได้เพราะชะเป็นนิมิตเพราะชะแปลงตะของระเป็น แปลงตาของอัตตศัพท์เป็นระได้นะครับนี่อัตอื่นครับ เพราะฉะนั้นนะครับในคำว่าอัตตระ ชะนี่นะครับสามารถที่จะ แปลงได้สองนะครับหนึ่งก็คือแปลงด้วยนะครับตโรตรัสสะนะครับโตตโรแล้วก็ตัดตัสสะนะครับตัวนี้ด้วยการแบ่งสูตรในสูตรโททัสจะก็ได้ครับ นะหรือการแบ่งสูตรด้วยจาศัพท์ก็ได้ครับหรืออย่างหนึ่งคือสมานาอัตตันตรวิยาปนะตัวนี้ นะแสดงว่าอัตรชะก็สามารถได้ทั้งหมดกี่วิธีครับ อ่าจริงๆแล้วเลือกแล้วสามวิธีก็ได้ครับหนึ่งก็คือจาศัพท์ก็ได้ครับจาศัพท์ในสูตรโททัสจะสองโดยการแบ่งสูตรประเภทวิสุกรณโยไคปะคะนะครับแล้วก็อันที่สามคือสมานาอัตถันตรวิยาปนะนี่นะครับแต่ทั้งหมดอยู่สามวิธีครับ นะ ส่วนอีกศัพท์หนึ่งคือสุข ตะครับสุขตะศัพท์นะครับ สุขตะศัพท์ตัวนี้ก็เหมือนกันครับสามารถที่จะทำได้สามวิธีเหมือนกันนะครับ หนึ่งคือแปลงด้วย จาศัพท์ในโททัสจะสองด้วยการแบ่งสูตรในโททัสจะก็ได้นะครับหรือสาม แบ่งด้วยจาศัพท์ในยะวะมะทนตรราจาขมาก็ได้ครับ อ่าทีนี้ท่านลอง พลิกดูอีกหน้าหนึ่งครับหน้าที่สิบเอ็ดครับนะแผ่นครับนะ อ่าสูตรยะวะมะทนตรราจาขมาในสูตรนี้ท่านบอกว่าต้องแปลตัวนี้เป็น อาคมใช่ไหมครับนะยอมลงในเบื้องหลังในในพระสระเป็นนิมิตนะครับนะแล้วก็มีตัวอย่างตั้งแต่ ดายิมัสสาวิชานะครับเป็นต้นไป แต่ท่านดูจะศัพท์เลยนะครับข้างล่างเลยนะครับก่อนขึ้นสุดสามสิบหกมีจากขเนนะอันนี้มันอ่านนะครับ จากขหาเนนะอิเทวะมะการสะปะการโรโหอ่าแปลนิดนึงปะการโรอันว่าการแปลงเป็นปะอักษรมะการสะแห่ง
สอนโหติย่อมมีอิทะ
จากขเนนะด้วยจาศัพท์อิทาสุเตวะในสูตรนี้นั่น ตัวอย่างเช่นจิรประวาสิงนะครับมาจากจีรังแล้วก็ประวาสิงแปลงนี้เป็นม้าก่อนแล้วก็แปลงม้าเป็นปะนะครับแต่ตัวอย่างนี้ไม่ต้องการนะครับนะต่อไปตัวอย่างที่สองให้แปลงอะไรครับกะเป็นทะเช่นสะทัตถะปสุโตทยาอ่าตัวนี้ตัวอย่างนี้ก็ไม่ต้องการเหมือนกัน แปลตัวอย่างที่สามเลยครับคือทะการัสสะจะตาการโรโหติตาการโรอันว่าการแปลงเป็นตา ทะการัสสะแห่งทะอักษรโหติย่อมมีจะ สุขโตแสดงว่าสุขโตตัวนี้ศัพท์เดิมมาจากสุขโทครับสุขโตสุขโทสุแปลว่าดีคทะแปลว่าตรัสครับตรัสดีนะครับตัวนี้แปลงทะเป็นตะด้วยจาศัพท์ในยะวะมะทะนะตะละลาจาขมานะครับ มาจากสุกับคทะ คทะธาตุครับคอควายทอทหารครับคทะวิยติวาจายาในการพูดชัดครับ ตัวนี้แปลงทะเป็นตะด้วยจาสับในยะวะมะทนตรราจะเข้ามานะครับ พูดดีกล่าวไว้ดีนะครับนะ อ่าเพราะฉะนั้นสุขะโตนะครับตัวนี้ท่านสามารถที่หนึ่งจะทำด้วย โตทัสสะการแบ่งสูตรในสูตรโททัสสะจะสองทำด้วยจาสับในสูตรโททัสสะจะก็ได้สามทำด้วยจาสับในสูตรยะวะมะทานาตระราจาเข้ามาก็ได้ครับ แต่ที่ในรูปวิธีท่านแสดงด้วยนะครับการแบ่งสูตร นะ แบบเดียวกันนะครับก็แสดงว่า สุขโตสามารถทำวิธีไหนก็ได้ก็สำเร็จเหมือนกันใช่ไหมครับนะในสามวิธีนี้นะครับ อ่าคัมภีร์กัจจายนะพอดูได้ไหมครับคิดว่ายากไหม ไม่ยากเนาะพอได้เนาะนะเห็นไหมมูลกระจาย วันนี้อย่างน้อยได้เรียนอีกหนึ่งคัมภีร์ครับคัมภีร์เก่าแก่ที่คนไทยเรียนกันอยู่ นะ ได้เรียนสี่บรรทัด อันเดียวไว้หนังสือมาแจกแล้วจะได้พาเทียบดูบ้างครับนะ ก็อาจารย์พุทธปิยรักษ์ก็เอาคัมภีร์นี้นะครับที่มาเรียบเรียงใหม่เนื้อหาจากคัมภีร์นี้ทั้งหมดแหละครับแต่ว่าบางประเด็นท่านก็อธิบายเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็บางประเด็นท่านก็บอกว่าวิธีการทำรูป ทำนะครับแตกต่าง ออกมาเพื่อให้เห็นความ พิเศษใช่ไหมครับว่าทำวิธีนี้ก็ได้วิธีนี้ก็ได้นะครับอย่างหนักหรืออย่างเบาครับ นะ